บุษรา กับพวกของมันทุกคนจะต้องติดคุก วันนี้ เธอไม่มีที่ให้ถอยอีกแล้วนะ
หนูรู้สึกได้ค่ะ มันอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละแม่
แต่เธอก็รู้ ว่าบุษรา ไม่ได้เป็นเอเจนต์เจ้าเดียวที่ทำแบบนี้ ยังมีผู้คนอีกเยอะแยะ ที่พร้อมที่จะทำอะไรมากกว่านี้มันไม่มีวันสิ้นสุดหรอก
หนูเข้าใจค่ะ มันก็ทั้งโลกไหมอะแม่ ที่คนทำแย่ๆกับคนด้วยกัน ถ้ามันยังมีเรื่องไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นทุกวัน เราก็แค่ต้องช่วยกันไปทุกวันไงแม่ จะให้ปล่อยผ่านก็ไม่ได้ จะให้ยอมรับก็ไม่ได้ ให้ปลงก็ไม่ได้ เกิดว่าเราทำเป็นมองไม่เห็น นิ่งเฉย ไม่ทำอะไรสักอย่าง เราก็เลวร้ายไม่ต่างจากพวกที่กดขี่เราอยู่นั่นแหละ
ได้ ในเมื่อเธอ มุ่งมั่นที่จะทำ เราต้องทำให้ถึงที่สุด บุษรา กับพวกของมันทุกคนจะต้องติดคุก